ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Auto Review วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับสุดยอดเครื่องบินเจ็ตรุ่นใหม่ล่าสุดแห่งปี สองพันยี่สิบห้า ที่หลายคนทั่วโลกรอคอยกันอยู่นั่นก็คือ Black Thunder X สี่ Jet เครื่องบินเจ็ตที่ถูกขนานนามว่าเป็นเจ็ตแห่งอนาคต ที่รวมพลังเทคโนโลยีและดีไซน์ที่เหนือระดับไว้ในลำเดียว สำหรับวันนี้เราจะพาทุกคนไปชมกันแบบละเอียดทั้งสมรรถนะราคาและภาพรวมของมันในประเทศไทยปี สองพันยี่สิบห้า นี้ Black Thunder X สี่ Jet ถูกออกแบบโดยทีมวิศวกรระดับสูงที่เน้นทั้งความเร็ว ความคล่องตัวและความปลอดภัยสูงสุดตัวเครื่องทำจากวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ผสมไทเทเนียมเกรดพิเศษ ซึ่งมีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงทนแรงดันอากาศได้มหาศาล ดีไซน์ภายนอกเน้นความโฉบเฉี่ยวตามหลักอากาศพลศาสตร์แบบใหม่ล่าสุดปีกของเครื่องมีมุมลาดต่ำและส่วนท้ายออกแบบให้สามารถลดแรงต้านอากาศได้มากถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับเจ็ตรุ่นก่อนๆ ส่วนหัวของ Black Thunder X สี่ มีดีไซน์แบบสเตลท์ที่ลดการสะท้อนเรดาร์ ทำให้มันแทบจะล่องหนต่อระบบตรวจจับของศัตรู นั่นทำให้เจ็ตรุ่นนี้ได้รับความสนใจจากทั้งหน่วยงานทหารและสายการบินเอกชนที่เน้นเทคโนโลยีล้ำสมัยคอกพิทภายในออกแบบให้มีหน้าจอระบบสัมผัสแบบโฮโลกราฟิก สามร้อยหกสิบ องศานักบินสามารถสั่งการทุกอย่างได้เพียงปลายนิ้วผ่านระบบ เอ ไอ Smart Command ที่เรียนรู้พฤติกรรมการบินของนักบินและช่วยประเมินเส้นทางที่ปลอดภัยที่สุด ในด้านสมรรถนะ Black Thunder X สี่ มาพร้อมเครื่องยนต์คู่ Quantum Pulse Engine รุ่นใหม่ล่าสุดที่สามารถเร่งความเร็วได้สูงสุดถึงแมท สามจุดสอง หรือประมาณ สามพันเก้าร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงถือว่าเร็วกว่าเครื่องบินรบหลายรุ่นในตลาดตอนนี้ และยังสามารถทำการเทคออฟได้ในระยะเพียง สองร้อยห้าสิบ เมตรเท่านั้น นอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมแรงดันอัตโนมัติที่ช่วยให้การบินเหนือชั้นบรรยากาศทำได้อย่างราบรื่น พูดถึงเรื่องความประหยัดพลังงาน Black Thunder X สี่ เป็นหนึ่งในไม่กี่เครื่องบินเจ็ตที่ใช้เทคโนโลยี Hybrid Plasma Fuel ซึ่งสามารถเปลี่ยนพลังงานจากการอัดอากาศให้กลายเป็นเชื้อเพลิงพลาสมาได้ ทำให้ลดการปล่อยคาร์บอนลงถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับเครื่องบินเจ็ตรุ่นมาตรฐานในปี สองพันยี่สิบสี่ ระบบนี้ถือเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและสอดคล้องกับนโยบายพลังงานสะอาดของหลายประเทศ รวมถึงประเทศไทยด้วย สำหรับภายในห้องนักบินนั้นความล้ำยุคยิ่งกว่าในภาพยนตร์ไซไฟ เบาะหนังแท้ปรับระดับอัตโนมัติ ระบบตรวจจับชีพจรและระดับออกซิเจนของนักบินแบบเรียลไทม์ พร้อมระบบระบายอากาศและปรับอุณหภูมิโดย เอ ไอ หากนักบินมีอาการเหนื่อยหรือความดันตก ระบบจะปรับแรงดันอากาศในห้องนักบินให้เหมาะสมโดยทันที ส่วนระบบควบคุมการบินนั้นเรียกได้ว่าอัจฉริยะสุดๆ Black Thunder X สี่ มีระบบ Auto Fly Balance ที่สามารถควบคุมการทรงตัวในทุกสภาพอากาศ ไม่ว่าจะเป็นพายุฝนตกหนักหรือแรงลมเหนือมหาสมุทรระบบนี้ใช้เซ็นเซอร์กว่า สองร้อย จุดรอบตัวเครื่องที่วิเคราะห์ลม ความชื้นและแรงดันได้แบบเรียลไทม์นักบินจึงรู้สึกเหมือนบินอยู่ในสภาพอากาศปกติแม้ภายนอกจะรุนแรงเพียงใด ด้านการออกแบบไฟและระบบแสงภายนอกก็น่าสนใจไม่แพ้กัน Black Thunder X สี่ มาพร้อมแถบไฟเลดสีน้ำเงินรอบปีกซึ่งสามารถเปลี่ยนสีได้ตามโหมดการบิน เช่นสีแดงเมื่อเข้าสู่โหมดความเร็วสูง หรือสีขาวเมื่อทำการลงจอดตอนกลางคืน ส่วนไฟท้ายจะเปล่งประกายออกมาจากท่อพ่นพลาสมาที่ให้ภาพสวยงามราวกับแสงออโรราในท้องฟ้า พูดถึงเรื่องเสียงเครื่องยนต์หลายคนอาจคิดว่าเจ็ตรุ่นนี้ต้องเสียงดังแน่ๆ แต่ตรงกันข้ามเลยครับ เพราะระบบ Muffler Quantum Tech ที่ติดตั้งภายในเครื่องจะช่วยลดระดับเสียงให้เบาลงถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับเจ็ตรุ่นอื่นๆ ทำให้เหมาะสำหรับการบินเข้าใกล้เขตเมืองหรือฐานทัพโดยไม่รบกวนเสียงภายนอก สำหรับ Black Thunder X สี่ Jet ในประเทศไทยปี สองพันยี่สิบห้า ทางบริษัทผู้ผลิตได้เปิดตลาดอย่างเป็นทางการโดยมีแผนส่งมอบล็อตแรกให้กองทัพอากาศไทยภายในสิ้นปีนี้ โดยราคาประเมินในตลาดไทยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ล้านบาทต่อเครื่องหรือราวๆ สามสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งถือว่าอยู่ในระดับเดียวกับเครื่องบินรบระดับพรีเมียมอย่าง เอฟ สามสิบห้า แต่ให้สมรรถนะที่ล้ำสมัยกว่าในหลายด้าน ในประเทศไทยมีข่าวว่าทางกองทัพอากาศไทยได้เริ่มทดสอบเครื่องต้นแบบของ Black Thunder X สี่ แล้วที่สนามบินตาคลีจังหวัดนครสวรรค์โดยผลการทดสอบเบื้องต้นแสดงให้เห็นว่าเครื่องบินสามารถทะยานขึ้นได้ภายในเวลาไม่ถึง สิบห้า วินาทีและระบบ เอ ไอ ช่วยควบคุมเสถียรภาพได้อย่างแม่นยำมาก มีรายงานว่านักบินไทยที่ได้ทำการบินทดสอบต่างชื่นชมในเรื่องการตอบสนองของระบบควบคุมว่า ไวแต่มั่นคง สำหรับการบำรุงรักษา Black Thunder X สี่ ใช้ระบบตรวจสอบสภาพอัตโนมัติผ่านคลื่นนาโนเซนเซอร์ภายในตัวเครื่อง ทุกครั้งที่เครื่องบินลงจอดระบบจะทำการสแกนชิ้นส่วนกว่า สามพัน จุดแบบอัตโนมัติและส่งรายงานเข้าสู่ระบบคลาวด์ของบริษัททันที ทำให้การบำรุงรักษามีความแม่นยำและลดเวลาการซ่อมได้มากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในด้านความปลอดภัยเจ็ตรุ่นนี้มาพร้อมระบบ Escape เอ ไอ Module ที่สามารถแยกห้องนักบินออกจากตัวเครื่องในกรณีฉุกเฉิน เช่นเครื่องยนต์ล้มเหลวหรือถูกโจมตีระบบจะปล่อยแคปซูลนักบินพร้อมร่มชูชีพอัตโนมัติภายในเวลาไม่ถึง สอง วินาทีเพื่อรักษาชีวิตนักบินให้ปลอดภัยสูงสุด อีกหนึ่งจุดเด่นของ Black Thunder X สี่ คือระบบเชื่อมต่อ หก จี Skylink ที่ช่วยให้นักบินสามารถสื่อสารแบบเรียลไทม์กับฐานทัพหรือเครื่องบินลำอื่นในเครือข่ายได้ทันที โดยไม่มีสัญญาณดีเลย์แม้บินอยู่สูงกว่า สี่หมื่น ฟุตเทคโนโลยีนี้ทำให้การปฏิบัติการร่วมทางอากาศเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ พูดถึงเรื่องดีไซน์ภายนอกอีกนิด ตัวเครื่องมีเส้นสายที่ให้ความรู้สึกเหมือนสัตว์นักล่าในอวกาศ ปีกพับอัตโนมัติได้เพื่อใช้ในการจอดหรือเคลื่อนย้ายในพื้นที่แคบๆ สีหลักเป็นสีดำด้านผสมเทาเงินซึ่งสะท้อนแสงในมุมเฉียงให้ดูหรูหราและดุดันในเวลาเดียวกัน สำหรับผู้ที่สงสัยว่าทำไมถึงเรียกว่า Black Thunder คำว่า Thunder มาจากเสียงของเครื่องยนต์ที่ทรงพลังเมื่อเปิดโหมดเร่งเต็มกำลัง มันจะสร้างแรงสั่นสะเทือนและเสียงคล้ายฟ้าผ่าในระยะไกล ส่วนคำว่า Black หมายถึงสีและเทคโนโลยี Stealth ที่ซ่อนตัวจากเรดาร์ได้อย่างสมบูรณ์แบบ ในอนาคตบริษัทผู้ผลิตมีแผนเปิดตัวเวอร์ชั่นพลเรือนของ Black Thunder X สี่ สำหรับมหาเศรษฐีหรือองค์กรระดับสูง โดยจะมีห้องโดยสารภายในที่หรูหราแบบเจ็ตส่วนตัว ติดตั้งระบบสื่อสารดาวเทียมและห้องพัก วี ไอ พี พร้อมจอโฮโลกราฟิก แปด เค รอบตัวซึ่งหากเปิดขายจริงคาดว่าราคาจะอยู่ที่ราวๆ หกสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ สองพันสี่ร้อย ล้านบาทไทย สำหรับในประเทศไทยมีกระแสในโซเชียลพูดถึง Black Thunder X สี่ อย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะในกลุ่มคนรักเทคโนโลยีและสายอากาศยาน หลายคนมองว่ามันคือสัญลักษณ์ของยุคใหม่แห่งการบิน ที่เทคโนโลยี เอ ไอ จะเข้ามามีบทบาทอย่างเต็มรูปแบบ และประเทศไทยเองก็เริ่มเข้าสู่สนามเทคโนโลยีนี้อย่างจริงจัง สรุปแล้ว Black Thunder X สี่ Jet คือสุดยอดแห่งนวัตกรรมการบินของปี สองพันยี่สิบห้า ที่รวมทั้งพลังความเร็วความปลอดภัยและเทคโนโลยีอัจฉริยะเข้าไว้ด้วยกัน ไม่ว่าจะมองจากมุมไหนมันคือเครื่องบินที่สะท้อนอนาคตของการเดินทางทางอากาศอย่างแท้จริง และสำหรับประเทศไทยการมีเครื่องบินระดับนี้เข้ามาประจำการ จะยกระดับศักยภาพด้านการบินของประเทศขึ้นอีกขั้นอย่างแน่นอน หากเพื่อนๆคิดว่าเครื่องบินเจ็ตรุ่นนี้สุดยอดจริง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Review ของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดการรีวิวเทคโนโลยีล้ำสมัยใหม่สมัยใหม่ทั้งในและต่างประเทศสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในรีวิวครั้งหน้า สวัสดีครับ